คำถามคือวันนี้เนี่ยผู้โดยสารที่เขาเดินทางไปตลอดสายเนี่ยจ่ายมากกว่า ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ไปจนสุดเนี่ยสายไหนก็ตามเนี่ยคำถามคือจู่ๆจะลดฮวบมาเหลือ ยี่สิบ บาทเนี่ย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าที่ผ่านมานี่มีการเก็บเงินเกินราคาเหรอผู้เดินรถเก็บเงินจากผู้โดยสารมากกว่าที่ควรจะเป็นหรือว่าจริงๆเก็บไปตามที่ถูกต้องแล้วตามระยะทางท่านลดมาถึง ยี่สิบ บาทนี่แปลว่าท่านจะเอารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ที่จะมาทำทันทีเมื่อท่านจะเป็นรัฐบาลเนี่ยเอาเงินมาอุดหนุนท่านเอาเงินจากไหนมาอุดหนุน
ล่าสุดวันนี้ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายศุภชัยใจสมุทร ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ และแกนนำพรรคภูมิใจไทย ได้ออกมาตั้งคำถามต่อพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับนโยบายรถไฟฟ้าตลอดสาย ยี่สิบ บาทที่ปรากฏอยู่บนป้ายหาเสียงในพื้นที่กรุงเทพมหานครนายศุภชัยระบุว่านโยบายดังกล่าวเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่จำเป็นต้องมีคำอธิบายที่ชัดเจนว่าจะสามารถดำเนินการได้จริงหรือไม่ และจะสามารถทำทันทีได้อย่างไรโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้าจนถึงรัฐบาลปัจจุบันแต่ยังไม่เกิดการใช้ค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายจริงนอกจากนี้นายศุภชัยยังตั้งข้อสังเกตว่าการกำหนดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างน้อย สาม ฉบับได้แก่พระราชบัญญัติการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางและพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมซึ่งการปรับลดโดยสารต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับกรอบกฎหมายดังกล่าว
ตอนนี้คนกรุงเทพนั่งรถผ่านไปผ่านมาตามท้องถนนจะมีป้ายหาเสียงผู้สมัครรับเลือกตั้งและก็พรรคการเมืองต่างๆมีป้ายอยู่ป้ายนะครับของพรรคเพื่อไทยมีข้อความว่ารถไฟฟ้าตลอดสาย ยี่สิบ บาททำทันทีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับว่าท่านทำทันทีในราคา ยี่สิบ บาทตลอดสายจริงหรือเปล่าเพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในรัฐบาลท่านเศรษฐารัฐบาลท่านแพทองธารดูแลกระทรวงคมนาคม ดูแลรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครมาตลอดและท่านก็บอกว่า ยี่สิบ บาทตลอดสายตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มี ยี่สิบ บาทเกิดขึ้นเลยตอนนี้ท่านเสนอป้ายนโยบายเดิมของท่านมาตั้งแต่สมัยนู้นถ้าท่านทำได้เนี่ยนะครับคนกรุงเทพเขาก็จะมีความรู้สึกว่า สุดยอดเขาจะได้ลดค่าใช้จ่ายเขาแต่คำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านทำได้จริงหรือไม่ท่านเอาเงินที่ไหนมา ทำวิธีการอย่างไร เรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่สามฉบับคือพรบรฟมขนส่งมวลชนนะครับพรบขนส่งทางรางพรบตั๋วร่วมกฎหมายสามฉบับเรื่องที่จะทำในราคาเท่าไหร่มันก็อยู่ภายใต้ทั้งสามฉบับนี้คำถามคือวันนี้เนี่ยผู้โดยสารที่เขาเดินทางไปตลอดสายเนี่ยจ่ายมากกว่ายี่สิบบาท สามสิบบาทสี่สิบบาทไปจนสุดเนี่ยสายไหนก็ตามเนี่ยคำถามคือจู่ๆจะลดฮวบมาเหลือยี่สิบบาทเนี่ย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าที่ผ่านมานี่มีการเก็บเงินเกินราคาเหรอผู้เดินรถเก็บเงินจากผู้โดยสารมากกว่าที่ควรจะเป็นหรือว่าจริงๆเก็บไปตามที่ถูกต้องแล้วตามระยะทางท่านลดมาถึงยี่สิบบาทนี่แปลว่าท่านจะเอารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ที่จะมาทำทันทีเมื่อท่านจะเป็นรัฐบาลเนี่ยเอาเงินมาอุดหนุนท่านเอาเงินจากไหนมาอุดหนุนเอามาจากงบประมาณแผ่นดินหรือเปล่า เอามาจากคนสุไหงโกลกเอามาจากคนกาญจนบุรีคน เชียงรายที่ไหนที่ไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าเป็นปกติเอางบประมาณจากภาษีของประชาชนทั้งประเทศมาอุดหนุนคนกรุงเทพหรือเปล่ากรุณาตอบหน่อยครับว่าท่านมีวิธีการอย่างไรไม่ใช่ขึ้นป้ายแล้วก็ไม่มีความคำอธิบายช่วยอธิบายช่วยตอบด้วยครับว่า ก็เมื่อท่านเป็นรัฐมนตรีคมนาคมมาตั้งแต่ตอนแรกทำไมไม่ทำตั้งแต่ตอนนั้นทำไมคิดจะมาทำทันทีตั้งแต่ตอนนี้อีกตอบให้คนกรุงเทพได้สบายใจและให้คนทั้งประเทศได้สบายใจด้วยครับว่าไม่ใช่เอาเงินงบประมาณแผ่นดินจากภาษีอากรของคนทั้งประเทศมาอุดหนุนเฉพาะ รถไฟฟ้าตรงนี้นะครับ
ขณะที่พรรคภูมิใจไทยตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้แหล่งที่มาของงบประมาณและกรอบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ฝั่งพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวเช่นเดียวกัน โดยนายยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกระแสตอบรับของพรรคก่อนว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครพรรคมีการประเมินสถานการณ์และกระแสความนิยมอย่างต่อเนื่อง และพบว่าคะแนนนิยมมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น หลังจากการลงพื้นที่พบปะประชาชนอย่างสม่ำเสมอนายยศชนันระบุว่าพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญกับการสื่อสารเชิงนโยบาย โดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวข้องกับค่าครองชีพ การเดินทางและการลดความเหลื่อมล้ำ สำหรับนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย นายยศชนันยืนยันว่าเป็นนโยบายที่สามารถดำเนินการได้จริง โดยมีการหารือร่วมกับภาคเอกชน และมีแนวทางในการบริหารจัดการที่ไม่กระทบต่อฐานะการเงินของภาครัฐ พร้อมระบุว่าหากไม่มีสถานการณ์ทางการเมืองมาขัดจังหวะ นโยบายดังกล่าวควรจะเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขณะนี้มีความพร้อมที่จะเดินหน้าต่อภายในกรอบเวลา สามถึงหก เดือนในส่วนของงบประมาณนายยศชนันระบุว่าในระยะเริ่มต้นสามารถดำเนินการได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณภาครัฐโดยตรง และหากมีจุดเชื่อมต่อที่ต้องเสริมเพิ่มเติมก็จะพิจารณาเป็นรายกรณี
กับความเข้าใจที่ลึกซึ้งในการที่เราทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ แน่นอนว่า การบริหารจัดการหากเป็นภาครัฐเนี่ยคงไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการ ทำงานร่วมกับเอกชนนะครับในการคุยเรื่องเกี่ยวกับสัมปทานของเขานะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการนะครับที่ไม่ได้กระทบกระเทือนการเงินภาครัฐนะครับเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่าเราทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ว่าความจริงแล้วเราน่าจะทำสำเร็จตั้งแต่ เดือนตุลาที่ผ่านมานะครับแต่ว่า พอดีว่าเกิดประเด็นทางการเมืองนะครับไม่ได้ทำต่อนะครับแต่ตอนนี้เตรียมพร้อมนะครับที่จะทำต่อนะครับใน สามถึงหก เดือนนะครับสามารถที่จะเห็นตัวนี้ได้แน่เรื่องพรบตั๋วร่วมนะครับตอนนี้ก็เดินหน้าไว้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะทำนะครับความความเข้าใจผิดก็คือการบริหารจัดการนะครับที่หากวันนี้มองว่าเป็นเรื่องของเงินภาครัฐเนี่ยแน่นอนว่าก็น่าจะลำบากนะครับแต่ตรงนี้ได้มีการเจรจาแล้วก็พูดคุยกันไปแล้วนะครับแล้วก็เสริมเพิ่มขึ้นมานะครับเรื่องรถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแต่เป็นเรื่องที่จะทำให้คนเข้าถึงคมนาคมขนส่งจึงต้องมีการทำเรื่อง feeder สิบบาทเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งเราก็ได้ออกเรื่องของแผนที่ที่เราได้มีการศึกษาไปแล้ว
นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยยังเตรียมเปิดตัวนโยบายเสริมเช่นรถเมล์ติดแอร์สิบบาทเพื่อขยายโครงข่ายขนส่งมวลชนและลดภาระค่าเดินทางของประชาชนในภาพรวม ทีนี้มาดูในเชิงโครงสร้างนโยบายกันค่ะโดยผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์ดอกเตอร์ปุรวิทย์วัฒนสุขออกมาวิเคราะห์ว่าความเป็นไปได้ของนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายหลังการเลือกตั้งก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขสำคัญสองประการค่ะคือ หนึ่ง การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยและ สอง การได้กำกับดูแลกระทรวงคมนาคมโดยตรงขณะเดียวกันการดำเนินนโยบายดังกล่าวยังต้องพิจารณาความร่วมมือกับผู้รับสัมปทานโครงสร้างสัญญาเดิมและการออกกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพระราชบัญญัติตั๋วร่วม
ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Matichon TV ด้วยค่ะ